ครับพี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาเลย เห็ดผึ้งขม
หมูย่างมาสิเด้อ
โอ้ เป็นเงาเลยครับพี่น้อง สวยมาก ม่วงเลยครับพี่น้อง ดอกม่วงๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ สวยมาก ม่วงๆ เลย เบิ่งดอกเห็ดนี่ล่ะครับพี่น้อง สะออนคัก ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เป็นตาแกงแซ่บแท้เนาะพี่น้อง ลงแล้ว มา ดอกเห็ดไหม ปวด หมู่เดียว ใหญ่มาก เยอะมากค่ะ สายตา สายตา พี่น้อง สายตา อุ้ย เป็นเงา เป็นเงาเลยพี่น้อง สวย สวยมาก สวยมากค่ะ ดอกพอแกงแล้วค่ะพี่น้อง เลิศมาก ตัดใส่แดด